หลังจากที่เราได้ไปรับสินค้ามาแล้วครับ ตอนนี้ก็ จะนำไปส่งสินค้าที่ปลายทางครับรับจากต้นทางมาแล้ว เป็นคัพเค้กครับไม่ใช่เค้กวันเกิด เป็นขนมเค้กอ่ะแต่ว่ามันเป็น เค้กก้อนเล็กๆอ่ะไม่ใช่เค้กวันเกิด ที่เข้าใจผิดไปไม่นึกว่าเป็นเค้กวันเกิด
อีก 300 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนประชาอุทิศ
ตอนนี้ออกมาแล้วครับออกจากพระราม2ซอย25มาแล้ว ถึงถนนประชาอุทิศแล้วครับ เราก็จะเลี้ยวซ้าย เข้าถนนประชาอุทิศวิ่งประชาอุทิศ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนประชาอุทิศแล้วขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนประชาอุทิศ
แล้วก็จะวิ่ง พอถึงแยก กิโลกม9แล้วก็จะเลี้ยวขวาเข้าวิ่งสุขสวัสดิ์จะขึ้นไปสะพานภูมิพลนะครับ ฝนก็ทำท่าจะตกแต่ก็ยังไม่ตกนะครับ คึมๆ
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนประชาอุทิศแล้วเลี้ยวขวา
ทำท่าเฉยๆ ถนนสุขสวัสดิ์ เลี้ยวขวาเข้าสุขสวัสดิ์ เข้าสุขสวัสดิ์แล้วก็เราก็จะเบี่ยงซ้ายขึ้น ถนนวงแหวนอุตสาหกรรมนะครับสะพานภูมิพล1ภูมิพล2แล้วก็จะไปลงปู่เจ้า ออกสำโรงไปบางนาครับผม เดี๋ยวถึงที่แล้วค่อย ถ่ายคลิปให้ FC ดูนะครับ เพราะว่าถ้าถ่ายไปนี่มันจะยาวมากเลยครับผม เดี๋ยวเจอกันตอนลงของครับผม ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับจะถึงแล้ว กลับรถรอกลับรถเดี๋ยวครับ กลับรถส่งของลูกค้าเดี๋ยว90 เมตร ที่ไหนเอ่ย สุกี้หมาล่า
คุณได้เข้าสู่ระบบฝากข้อความของหมายเลข
โอ้ ย รับสิครับคุณลูกค้าครับ
คุณได้เข้าสู่ระบบฝากข้อความของหมายเลข 0873222809 กรุณาฝากข้อความหลังจากได้ยินเสียงสัญญาณ เมื่อสิ้นสุดการฝากข้อความ กรุณากดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม คุณได้เข้าสู่ระบบฝากข้อ ขออภัยค่ะ ข้อความของคุณยาวเกินกว่าที่ระบบกำ จากได้ยินเสียงสัญญาณ
สวัสดีครับ
ครับผม
ตอนนี้ผมอยู่หน้าไอซุกี้มาล่าสายพานเนี่ยฮะ
อ๋อร้านผมอยู่ข้างๆนะครับ
อยู่ข้างๆตรงๆไปที่เป็นขนมนี่แหละครับพี่
ใช่ครับใช่ครับ
ผมเข้าไปจอด
เดี๋ยวพี่ลองมาเข้าช่องกลางดูอะครับ มันจะเป็นร้านน้ำมะพร้าวอะครับเป็นรูปมะพร้าวเขียวๆใส่แว่นนะครับ
ผม ลูกมะพร้าวสีเขียวใส่แว่นเดี๋ยวนะครับผมตอนนี้ผมกำลังจะถอยรถโค้งผมจอดอยู่หน้าถนนใหญ่
เข้ามาเลยครับเข้ามาได้เลยฮะ
อ๋อเลี้ยวซ้ายก็ไปเลยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง
ใช่ครับใช่ครับเข้ามาช่องกลางได้เลยฮะ
อ่าครับครับ ที่เป็นร้านที่มีไอ้กั้นรั้วกั้นนี่นะฮะ
ได้ครับเข้ามาเลยครับ
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงกำลังจะถอยรถเลี้ยวเข้าไป มาถึงแล้วครับ ครับผมกดตัวไหนพี่
อันนี้ค่ะ
โอ้โหไม่เคยมาก่อน อ๋อต้นตะแกนเหรอ พอดีผมมาส่งร้านมะพร้าวเนี่ยขอบคุณครับ จอดนี่แหละฮะ เปิดไม่เป็น ถึงแล้วครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชม